บ้านของฉันใหญ่มากเลยได้บอกให้ เธออยากจะไปกินลูกอมกับฉันไหมอ่ะ
ใครในกีลูกรักจำที่แม่สอนได้ไหมว่าถ้ามีคนแปลกหน้าให้ลูกอมก็อย่าตามไปอ่ะ
ไม่อะ อย่างนี้นี่เอง
ไป
คุณแม่ครับผมขอโทษ
มึงเสร็จกูแน่
เจอนี่หน่อยเป็นไง
ฮะคาถาจกไข่ทะลุปัตตภีเสียงอะไรฟะเนี่ย
สวยแล้วไง
อืม
นี่มันกินอีวะเนี่ย
หมดกันฉากเศร้า
เมื่อคุณเปิดอินเทอร์เน็ต
เป็นเฮียแล้ววะเนี่ยอ้าวนั่นไง
เมื่อคุณเปิดหนังสือ
เออ
เล่ม กูเป็นเกย์ว่ะโทษที
ฮะแล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกไอ้ชิบหาย
เปิดประสบการณ์ใหม่กับแว่น วี อาร์ คุณสามารถใช้เครื่องนี้ได้โดยการสวมเข้าไปที่หัวเท่านั้น แล้วคุณจะได้ประสบการณ์แบบใหม่อันไร้ขีดจำกัด
ユッキ
ว้าเฮียแล้ววะเนี่ย
ว้ายผมนี่ถอดออกเลย
กูนี่ถอดออกเลย
เอาแล้วพวกเราจะต้องไม่ตายย้ำนะพวกเราต้องไม่ตายกันละนะโอ้เชี่ยกูมันจะตาย
ดื่มยานี่ไปซะ
ฉันไม่เอาหรอก
นายเก็บไว้เถอะดื่มเถอะนะบอกให้ดื่มก็ดื่มดิ
เถอะไม่ ไม่เอา
มันจบแล้ว บอกให้ดื่มก็ดื่มไปสิฟะ ออกไป
ไม่
เริ่มหิวน้ำแล้วกูขอกินหน่อย กูเปลี่ยนใจไม่ให้มึงแล้วว่ะ
ไอเวนเทพถู
วันนี้ลมเย็นสบายจริงๆเลยนะเนี่ยอะไรแวบๆอ่ะฮือ นี่คือข้อดีของคนที่เล่นสายโจรขโมย นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย นี่มันสุดยอดลัคกี้ไปเลยนี่หว่า ปิด ปิดสิวะทำไมมันไม่ปิดวะเนี่ย แบตหมดนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยไม่มีทางหรอกนะแค่ดึงปลั๊กออกก็หายไปแล้ว ฮะ สุดยอดไปเลย หยุดยิงก่อนชิบหาย ฮะ ฉันต้องการความช่วยเหลือ ฉันเพียงแค่ติดเชื้อต้องการการรักษา ฮะ คือฉันมีอะไรจะบอกนาย คือเรื่องมันสำคัญมากเลยน่ะนะ ฮะ ตอนนี้เลยไหมล่ะ เข้าใจละฉฉัน ฉันน่ะ มึงอมกูเหอะ เพลงที่ทำให้แผ่นดินไหว เธอลองฟังเพลงนี้สิ
Whoa, it works like new!
ยกมือขึ้นอย่าขยับนั่นจะทำอะไรน่ะ
โอ้ my god
กูไม่ปล้นแม่งและรถเนี่ย